สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องรุ่นพี่ EP 6 ตอนจบ เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่วันปิดเทอมเอ็ดก็มานั่งอ่านหนังสือการ์ตูนคนเดียวอยู่ที่โรงเรียน อยู่ๆก็เหมือนจะคิดอะไรขึ้นมาได้ รีบปั่นจักรยานออกไปเลย ตอนนี้เอ็ดปั่นจักรยาน2ล้อไม่ใช่4ล้อแบบเดิมแล้ว เอ็ดก็ปั่นปั่นปั่นมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหลังโรงเรียน มาถึงก็ร้านปิดก็เลยปั่นต่อไป เอ็ดปั่นไปตามทางหลังโรงเรียนเหมือนมองหาอะไรสักอย่าง สุดท้ายก็ปั่นกลับมาที่บ้านเมื่อยแทนจริงๆ เข้าไปในบ้านก็แต่นั่งคอตกคอพับเป็นปลาทูแม่กองเลย ขึ้นห้องมาก็รีบเปิดโน้ตบุ๊กแล้วก็ search หาคำว่าความคิดถึง เอ็ดเหมือนจะคิดถึงเบลเข้าซะแล้ว เอ็ดก็อ่านความหมายของความคิดถึง อ่านจบก็รีบเข้าเฟซทันที แต่เวรกรรมเขาดันจำรหัสเข้าเฟซไม่ได้ เพราะว่าดูเหมือนจะไม่ได้เข้าเล่นมานานแล้ว พอเอ็ดได้รหัสผ่านใหม่ก็รีบกดเข้าไปดูที่แจ้งเตือน พอเห็นว่าเบลส่งคำขอเพิ่มเพื่อนมาเอ็ดก็รีบกดรับทันที เอ็ดเข้าไปดูในเฟซของเบลก็เจอรูปที่เบลเคยลงไว้ แล้วก็มีคนมากดไลค์ก็คือพี่เป้แฟนเก่าของเบลนั่นเอง และเอ็ดก็ทำหน้าเศร้าปิดโน้ตบุ๊กไปเลยเดินวนไปวนมาทำหน้าเครียดเหมือนคนถ่ายไม่ออกมาหลายวัน ตัดมาวันเปิดเรียนตอนนี้เอ็ดขึ้นม.4 แล้ว และพวกเบลก็เรียนจบกันออกไปแล้วด้วย เอ็ดมาเรียนด้วยหน้าตาที่เหงามากๆ ค่อยๆเดินเข้ามาในห้องเรียนเหมือนคนไร้วิญญาณ พักกลางวันก็ไปนั่งอยู่ที่โต๊ะที่พวกเบลชอบนั่งกัน นั่งเล่นรูบิกคู่ใจอยู่คนเดียว สักพักเตวินก็เดินเข้ามาทักทายแล้วก็มานั่งด้วย ตอนนี้เตวินกับเอ็ดไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันแล้ว ทุกคนแยกห้องเรียนกันไปหมดเพราะว่าม.4 ต้องไปเรียนตามสายที่ตัวเองอยากจะเรียน เตวินชวนเอ็ดเล่นเกมที่เขาชอบ เขาบอกว่าเขาชวนเพื่อนที่นั่งข้างๆเล่นแต่ก็ไม่เล่นกับเขาด้วยเลย น่าสงสารจริงๆ เตวินชวนเอ็ดย้ายมาเรียนสายเดียวกับเขา ก็คือสายศิลป์แบบเดียวกับที่เบลเรียนนั่นเอง เอ็ดถามเตวินว่าได้เจอพวกแป้งอยู่ไหม เตวินก็บอกว่าเขายังเจออยู่ เอ็ดจะถามแป้งเรื่องเบลเหรอ เดี๋ยวเขาจะนัดแป้งให้นะ พูดจบเตวินก็หยิบมือถือออกมา เอ็ดก็ตกใจที่เตวินเล่นมือถือแล้ว เตวินบอกว่าเขาเอาไว้ส่งข้อความหาแป้ง เขาคุยกับแป้งแบบพี่น้อง เขาจะรักษาระยะห่างไว้ และเตวินก็หันมาบอกเอ็ดว่าเขานัดแป้งให้แล้วนะ พรุ่งนี้แป้งจะเข้ามา ไวจริงๆ เอ็ดก็ดีใจเขินใหญ่จนเตวินจับได้ เอ็ดก็แก้เขินชวนเตวินเล่นเกมต่อ วันต่อมาแป้งก็มาที่โรงเรียนตามที่เตวินนัดไว้ เอ็ดก็ถามเรื่องเบลทันที แป้งบอกว่าเบลน่าจะเปลี่ยนเบอร์ไปแล้วเพราะเขาเห็นเบลเงียบไปเลย คุยกันครั้งสุดท้ายตอนที่เบลจะไปเชียงใหม่ หลังจากนั้นโทรไปก็ไม่ติดแล้ว แต่ยังไม่แน่ใจว่าเบลเรียนอยู่ที่นั่นไหม เพราะว่าเบลบอกว่าถ้าสอบติดเขาจะเรียนอยู่ที่นั่นเลย เขาว่าจะเข้าไปบ้านเบลอยู่จะไปถามแม่เบลว่าเบลเป็นยังไงบ้าง และถ้าเบลรู้ว่าเอ็ดมาถามหาเบลเบลคงดีใจ เอ็ดเลยบอกว่าเขาแค่แปลกใจที่อยู่ๆเบลก็หายไป เอ็ดก็ถามแป้งอีกว่าตอนที่เบลจะไปได้ฝากอะไรถึงเขาบ้างไหมพอแป้งบอกว่าไม่มีเอ็ดก็ถึงกับหน้าเศร้าไปเลยแป้งถามเอ็ดว่าเอ็ดเคยรู้สึกชอบเบลบ้างไหมชอบแบบมากกว่าเพื่อนกับพี่น้องเอ็ดก็บอกว่าเขาไม่รู้แป้งก็เลยถามเอ็ดว่าไม่รู้เพราะไม่รู้ใจตัวเองหรือเปล่าถ้าเบลหายไปและเอ็ดรู้สึกเศร้าๆเหงาๆแสดงว่าเอ็ดกำลังรู้สึกอะไรกับเบลอยู่เอ็ดก็เลยถามว่าความรักหรอแป้งก็บอกว่าใช่เอ็ดชอบเบลไหมเอ็ดก็บอกว่าเขารู้สึกแปลกๆที่เบลหายไปเขาคงชอบเบลเตวินก็เสริมทัพใหญ่ว่าเขาว่าแล้วว่าเอ็ดต้องชอบเบลแต่เอ็ดไม่รู้ตัวแป้งหรือว่ารู้ตอนนี้ก็น่าจะสายแล้วเขาอยากให้เบลรู้ว่าเอ็ดชอบเบลเอ็ดก็เลยถามแป้งว่าจะไปบ้านเบลหรอให้ไปตอนนี้เลยก็ได้เพราะว่าอยู่แค่หลังโรงเรียนเองไม่รอช้าทั้ง3คนก็พากันมาที่บ้านเบลมาถึงก็ไม่เจอใครเลยแป้งบอกว่าแม่เบลไม่ค่อยจะอยู่บ้านถ้าจะมาเจอก็แล้วแต่ดวงเลยเอ็ดก็เลยชวนรอแล้วก็พากันรอตั้งแต่ฟ้าสว่างยันฟ้ามืดเตวินกับแป้งก็ขอกลับกันก่อนเอ็ดก็บอกว่าเขาไม่มีอะไรจะทำเดี๋ยวเขาเดินรออยู่แถวนี้ว่างจริงๆเอ็ดก็ตั้งหน้าตั้งตารอไม่ไปไหนแต่แม่เบลก็ยังไม่มารถผ่านมากี่คันกี่คันก็ไม่ใช่แม่เบลสักทีเช้าวันหยุดเอ็ดก็รีบตื่นแต่เช้าปั่นจักรยานมาที่บ้านเบลแต่ก็ยังไม่เจอใครอีกแล้วก็เลยนั่งอ่านหนังสือการ์ตูนรอหน้าบ้านซะเลยซื้อน้ำขนมมาพร้อมคิดว่าจะมาปิกนิกที่สวนพอเอ็ดถอดใจกำลังจะกลับทันใดนั้นเองแม่เบลก็ขับรถมาจอดหน้าบ้านแม่เบลก็ให้เอ็ดเข้ามาในบ้านและแม่เบลก็บอกว่าเบลอยู่เชียงใหม่ไปสมัครเรียนรอผลสอบอยู่เอ็ดก็เลยขอเบอร์โทรเบลกับแม่เบลบอกว่าแป้งจะติดต่อเบลแต่ติดต่อไม่ได้แม่ก็เลยลุกไปจดเบอร์ใหม่มาให้เอ็ดเอ็ดกลับมาที่บ้านก็มายืนจ้องเบอร์เบลจนกระดาษจะแทบทะลุสุดท้ายก็ตัดสินใจกดโทรไปหาเบลพอเบลรับสายก็ stun ช็อกไปเลยรีบวางสายซะงั้นแล้วเบลก็โทรกลับมาเอ็ดก็ไม่กล้ารับสายอีกนั่งนิ่งไปเลยป้าแม่บ้านก็เข้ามารับสายแล้วก็บอกเบลว่าน่าจะโทรผิดแล้วเบลก็วางสายไปกลางดึกเอ็ดก็นอนไม่หลับเอาโน้ตบุ๊กมาเปิดดูเฟซของเบลดูรูปที่เบลลงดูไปก็ยิ้มไปแถมกดไลค์อีกต่างหากหลังจากนั้นเอ็ดก็ทำอะไรก็เห็นแต่เบลไปหมดนั่งเรียนมองห้องตรงข้ามก็ยังเห็นเป็นเบลเตะบอลก็เห็นเบลเอาบอลมาให้ไปร้านหนังสือการ์ตูนก็เจอเบลอีกเอ็ดก็เลยเอาอาการที่เป็นมาเล่าให้เตวินฟังเตวินบอกเอ็ดว่าเป็นอาการของคนเพ้อเอ็ดคงคิดถึงเบลมากมองอะไรก็เห็นเป็นเบลเขาก็เคยเป็นมองอะไรก็เห็นแต่หน้าแป้งไปหมดไปสวนสัตว์กับพ่อแม่ก็ยังเห็นช้างเป็นหน้าแป้งเลยเหนื่อยกับมันจริงๆเอ็ดก็เลยถามเตวินว่าต้องทำยังไงเตวินบอกว่าให้รักษาด้วยการเจอคนที่คิดถึงแล้วจะหายไปเองเอ็ดก็ว่าเตวินเปลี่ยนไปนะมีความรักหรอเตวินก็บอกว่าเขายังไม่เรียกว่าความรักหรอกกำลังคบหาดูใจกันอยู่พ่อบอกให้เป็นไปตาม step ให้เอ็ดหาทางคุยกับเบลให้ได้นะเขาจะเอาใจช่วยเอ็ดก็บอกเตวินว่าเขาได้เบอร์ใหม่ของเบลจากแม่เบลมาแล้วให้เตวินเอาให้แป้งหน่อยพอแป้งได้เบอร์ก็บอกว่าเขาจะลองโทรหาเบลเลยสักพักแป้งก็บอกผ่านเตวินมาบอกเอ็ดว่าเบลสอบผ่านเอ็ดก็ถึงกับเศร้าไปเลยทำหน้าผิดหวังเหมือนตกปลาไม่ได้สักตัวเดินกลับบ้านคอตกคอพับคิดถึงแต่เบลมองไปทางไหนก็เจอเบลอีกแล้วกลับมาบ้านก็เห็นป้าแม่บ้านเป็นเบลเป็นเอามากจริงๆและตอนนี้เอ็ดก็เริ่มหัดฟังเพลงรักเพลงอกหักแล้วด้วยฟังไปก็คิดถึงเบลไป นึกถึงวันที่เบลตะโกนบอกเขาว่าจะไม่ยอมเลิกจีบเอ็ดจะทำให้เอ็ดชอบเขาให้ได้และเหมือนว่าตอนนี้เบลจะทำสำเร็จแล้วด้วยเอ็ดก็ยังคงเศร้าเหมือนโดนพ่อหักค่าขนมอยู่แบบนั้นไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านประจำของเบลคนเดียวใส่หูฟังฟังเพลงตลอดเวลาจนวันหนึ่งเอ็ดเลิกเรียนขึ้นรถเมล์กลับบ้านระหว่างนั้นเองเอ็ดก็หันไปเห็นผู้หญิงคนนึงใส่ชุดนักศึกษาเอ็ดมองไปที่ผู้หญิงคนนั้นอยู่ๆก็มีคนวิ่งตัดหน้ารถรถเมล์ก็เบรกล้อแทบหลุดและผู้หญิงคนนั้นก็หันมาเขาคือเบลนั่นเองเบลถามเอ็ดว่ากลับบ้านเหรอเอ็ดก็ทำตัวไม่ถูกเลยถามเบลว่าไม่ได้อยู่ที่เชียงใหม่เหรอเบลก็บอกว่าเขาคิดถึงกรุงเทพก็เลยกลับมาเอ็ดก็ถามเบลต่อว่ามาอยู่กี่วันเบลก็บอกว่าน่าจะอยู่นานเลยเอ็ดก็ทำท่าดีใจใหญ่แต่ยังสงสัยว่าแป้งบอกว่าเบลสอบติดที่เชียงใหม่ไม่ใช่เหรอเบลก็หัวเราะบอกว่าเอ็ดก็รู้ว่าเขาโง่เขาสอบติดที่กรุงเทพนี่แหละแต่เขาไม่ให้แป้งบอกเอ็ดเองเอ็ดก็งงว่าทำไมถึงไม่ให้บอกเบลก็บอกว่าเขาไม่รู้แล้วก็ต่างคนต่างเขินกันอยู่แบบนั้นเอ็ดยืนบีบเสาแทบหักแล้วเอ็ดก็บอกเบลว่าเขาฟังเพลงเป็นแล้วนะเพลงที่คนปกติฟังกันแล้วรถก็ถึงบ้านเอ็ดพอดีเอ็ดก็เลยบอกเบลว่าเขาถึงบ้านแล้วและทั้งสองคนก็เงียบไปเบลก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาเดินลงไปส่งแต่เอ็ดก็บอกว่าไม่เป็นไรยืนลากันอยู่แบบนั้นไม่ลงจากรถสักทีและเอ็ดก็ค่อยๆเดินลงจากรถไปเบลก็ไม่ตามลงมารถก็จอดอยู่แบบนั้นจอดนานเหมือนเอ็ดมันเหมามาเองเลยจอดให้ทั้งสองคนคุยกันเอ็ดหันไปถามเบลว่าเราจะได้เจอกันอีกไหมเบลก็บอกว่าได้เจอสิจำไม่ได้หรอบ้านเราอยู่ซอยเดียวกันและเอ็ดก็ดีใจยิ้มปากแทบฉีกเลยจบลงไปแล้วสำหรับรุ่นพี่ตอนจบเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย